อันนี้ก็นำเสนอเนาะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะจ้ะ ปลูกไว้อันหน้าบ้าน เนี่ยค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นกำลังออกดอกงามงาม อันนี้ก็ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง ดอกเพิ่นนะ นะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาชมสวนจ้ะ พาชมสวนเนาะค่ะเนี่ย ช่วงนี้ยุ่งจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ยุ่งยากจักหน่อยจ้ะ บ่ค่อยมีเวลา ออกไปข้างนอก แล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะพี่น้อง ก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องทุกคนนั่นล่ะค่ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเข้าสวนเนาะค่ะ ชมสวนจักหน่อย มื้อนี้ก็แดดออกค่ะพี่น้องจ้ะ แดดออก แดดส่องกล้องแหม ดอกไม้กำลังสิออกบานแล้วพี่น้อง แดดส่องกล้อง ถ่ายไปทางใดเนาะ มันจั่งสิบ่ส่องกล้องทางบานนี่นะ ถ่ายไปทางนี้ล่ะ อะ พาพี่น้องมาชมสวนเนาะค่ะ สวนฮกๆ นี่ล่ะ ก็อยากเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ฮกก็อย่าว่ากันเถาะเนาะ มันบ่มีเวลาอีหลี ว่าสิเฮ็ดสวนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดจ้ะ จักยากหยัง อันนี้ก็ผักเพิ่งหว่านใหม่ค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่งกำลังเกิด อันนี้ก็ดอกไม้ ว่าสิเอาไปตั้งขายก็ยากหลาย บ่ได้เอาไปตั้งจักเทื่อ ก็เลยสิเบิดปีถิ่มซื่อๆ ล่ะพี่น้อง อันอยู่ในนี่เป็นวอเตอร์เครสเด้อค่ะพี่น้อง ในเพิ่นหล่น เพิ่นกำลังขึ้น ขึ้นหลายคัก ผักกาดน้ำ ผักกาดน้ำเพิ่นน่ะนะ นี่ค่ะ ดอกไม้ อันนี้ก็ผักจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ก็ดอกไม้จ้ะพี่น้อง ทั้งปลูกผักใส่กัน ในกระถางเดียวกัน ทั้งปลูกผักทั้งปลูกดอกไม้ จักว่าเฮ็ดอีหยัง อ้อมมานี่ก็เป็นผักอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ผักอันนี้เพิ่นเก็บกินเบิดแล้วเนาะ ก็เลยเอาผักนี่มาแทน ผักสวิสชาร์ดว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ อันนั้นมันเป็นอันหัวอีหยังก็ละ ลืมชื่อเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องอังเพิ่นให้มาแหม ลืมชื่อเพิ่นอีกแล้ว เดี๋ยวสิใส่ชื่อไว้ให้ทีหลังเด้อค่ะพี่น้อง ลืมชื่อเพิ่น อันนี้ก็ผักแพวล่ะจ้ะพี่น้อง ผักแพว สะระแหน่นะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพา พริกล่ะจ้ะพี่น้องเนี่ย พริกกำลังสิงาม แตงก็เก็บไปกินบ้างแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้พริก เริ่มจะเป็นหน่วยน้อยแล้วจ้ะ อันนี้คือกัน นี่ค่ะ เริ่มสิเป็นหน่วยแล้ว สิเป็นได้กินอยู่ดอกคือ แต่อันนี้คือสิได้กินบ่ล่ะนี่พี่น้อง คือทันเป็นดอกอยู่ ผักกระถินเฮาก็คักอยู่พี่น้อง เก็บไปกินหลายรอบแล้ว มะเขือเทศกำลังสุกแล้วเด้อพี่น้องเพีย กำลังสิสุกแล้ว กำลังสิได้กินแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งแล้วจ้ะ ผักบุ้งเอามาปลูกไว้อันในเก่าเพิ่น ได้แค่นี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นมะเขือเทศอีกค่ะพี่น้อง อยู่ข้างนอกกรีนเฮาส์เนาะจ้ะ อันนี้ อันเมื่อกี้นี่อยู่ข้างใน ตอนนี้อยู่ข้างนอกค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ปลูกไว้ข้างนอกกรีนเฮาส์เนาะค่ะ ก็ลูกน้อยก็ดกอยู่ค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นมีลูกดกอยู่ แดดก็ส่องๆ ดอก ปลูกไว้ทั้งนอกทั้งในกรีนเฮาส์ล่ะจ้ะ ตะไคร้กำลังงามจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ผักแป้นตัดไปกินแล้วค่ะ ให้เพิ่นขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเริ่มมีเพลี้ยก็เลยเอาตัดออก ก็เอาขี้เถ้ามาใส่ แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ แล้วพวกกับเพลี้ยก็หายไปแล้วค่ะพี่น้อง เอาดินมาใส่ บ่แม่นปุ๋ย เอาขี้เถ้ามาใส่ ฝุ่นไฟมาใส่ แล้วก็เอาดินมาใส่ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ กำลังสิขึ้นงาม อันนี้ผักติ้วฝรั่งจ้ะพี่น้อง เอามาปลูกไว้ ปลูกไว้บ้าน ผักติ้วฝรั่งไว้ใส่แกงเห็ดว่าซั่น เนี่ยค่ะ กำลังสิขึ้นใหม่ เพิ่นเป็นดอกแล้วก็ตัดออกค่ะ อันนี้ก็เป็นผักอยู่ในสวนเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกปนกันไว้นี่ละ เนี่ยค่ะ สวนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ฮกขนาด การฮกบ่ต้องเว้าถึงเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้า เอ้า เนี่ย มื้อนี้ก็มาอัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า